สวัสดีค่ะ วันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนมากินยำแซ่บๆนะคะ ที่ตลาดนัดกรมป่าไม้นะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ร้านเขาก็จะมีตามนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีอ่าส่วนมากจะเป็นของสุกอ่าสุกหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะนี่ค่ะ ไม่ว่าจะปลาหมึกนะคะ ก็ปลาหมึกก็สุกแล้วลวกแล้วนะคะ แล้วก็กุ้งก็ลวกแล้วนะคะ ทุกคนมีไข่เค็มนี่ค่ะพริกนี้ก็คือเขาจะตำทำน้ำจิ้มนะคะปลาร้านะคะ มีปลาร้านะคะ สั่งได้นะคะ ว่าใส่จะใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้านะคะนี่ค่ะยำแซ่บเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะคะ ทุกอย่างหกสิบบาทนะคะ อ่า ใครต้องการรสไหนก็ได้อ่าอ่า สั่งได้นะคะ ทุกคนนี่หมูยอนะคะ นี่เส้นเส้นเส้นนะคะเขาจะใช้เส้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูขาวนะคะ อันนี้ก็หยวกกล้วยนะคะเขาจะยำใส่หยวกกล้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะใครอ่านี่ค่ะ ก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ เครื่องปรุงนะคะ น้ำมะนาว มีมะเขือเทศ มีน้ำตาล น้ำอ่าน้ำปลาร้า น้ำปลานะคะผงชูรสนะคะ ทุกคน นี่ค่ะอ่าเขาก็จะจัดเป็นอ่าเขาอ่าเขาจะจัดเป็นถ้วยๆนะคะถ้วยเล็กๆนะคะที่ข้างๆข้างๆโก๊กอ่าข้างๆพ่อค้านะคะนี่ค่ะใครสั่งแล้วเขาจะสักจะใส่ถ้วยๆถ้วยไว้เลยนะคะพร้อมยำเลยค่ะใส่เส้นแล้วก็ใครจะเอาหมูยอหรือว่าจะเอาปลาหมึก เอากุ้งก็สั่งแม่ค้าได้นะคะเขาจะจัดใส่ถ้วยๆไว้พร้อมยำนะคะแต่พ่อค้าเขาจะตำน้ำน้ำน้ำจิ้มไว้ก่อนนะคะทุกคนก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องซาร่าด้วยนะคะเพื่อเป็นการอ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ใครแวะมาใครมาเดินตลาดกรมป่าไม้ก็มาซื้อได้นะคะยำแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะเขาจะยำใส่ครกนี้เลยนะคะเขาจะตำน้ำอ่าน้ำจิ้มยำก่อนแล้วก็เอาเอาถ้วยที่เขาจัดไว้นะคะที่ว่ามีทั้งอ่าถ้วยเล็กๆเนี่ยค่ะที่เขาจะจัดอ่าเครื่องไว้นะคะแล้วก็ไปยำในครกนั้นเลยนะคะไปตำตำในครกเลยนะคะทุกคนอร่อยมากค่ะอร่อยมากน้ำปลาร้าเขานัวมากค่ะอร่อยแซ่บนัวมากเลยค่ะเครื่องแน่นๆค่ะนี่ค่ะเครื่อง นี้นะคะนี่ค่ะถ้วยเล็กๆนะคะที่เขาจะจัดไว้พร้อมยำเลยค่ะวันนี้น้องซาร่าก็สั่งไปเป็นเอาทุกอย่างนะคะรสชาติอ่าเผ็ดปกตินะคะถ้าปกติเขาก็เผ็ดแล้วนะคะทุกคนถ้าใครไม่กินเผ็ดก็แนะนำให้สั่งเผ็ดปกตินะคะทุกคน นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะทุกคน ของสดอร่อยมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะจัดใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะ ใส่เส้นแล้วก็ใส่เครื่องนี่ค่ะ เนี่ย เขาจะจัดใส่ถ้วยเล็กๆไว้ยำเลยนะคะ ไว้ยำใส่ครกที่นี่ค่ะ ใส่ครกเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะใส่จัดใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ เล็กๆต่อกันไว้เลยว่า นี่เป็นคิวเป็นคิวเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็พยายามใส่ในครกที่เขาตำเมื่อกี้ค่ะ ทุกคน ใครชอบกินยำบ้างคะใครชอบกินยำบ้าง คอมเมนต์มาได้นะคะ ใครชอบกินยำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะ อ่านี่ก็สั่งได้นะคะ แค่เอาหมูยออย่างเดียวก็ได้ เอาทะเลอย่างเดียวก็ได้นะคะ ทุกคน ใครชอบกินยำอะไรบ้าง ยำหมูยอ ยำทะเล ยำกุ้ง ยำปลาหมึกค่ะ ใครชอบกินอะไรบ้าง คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน ส่วนน้องสลาก็ชอบกินยำมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำหมูยอ ยำกุ้งสดยำกุ้งสุกนะคะ ยำปลาหมึกนะคะ ยำวุ้นเส้น ยำมาม่าก็ชอบหมดนะคะ ทุกคน สลาก็ชอบนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริง อร่อยจัง นี่ค่ะ นี่คือที่ซาร่าสั่งมานะคะ อร่อยไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ นั้นน้องซาร่าก็ขอไปทานก่อนนะคะ ทุกคน ขอตัวไปทานยำก่อนนะคะ แซ่บมากค่ะ ดูจากสีสันแล้วก็น่าจะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใช่ไหมคะ ยำแซ่บๆที่ตลาดนัดกรมป่าไม้นะคะ ทุกคน ใครแวะมาแถวตลาดวัดตลาดนัดกรมป่าไม้มาอุดหนุนพ่อค้าได้ อ่า เขาได้นะคะ แซ่บมากค่ะ แนะนำเลยนะคะ ยำค่ะ ยำแซ่บๆต้องที่ตลาดนัดกรมป่าไม้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะซาร่ากินตั้งเช้าตั้งเที่ยงเลยนะคะ สองมื้อเลยค่ะวันนี้ อร่อยจริงค่ะ คิวยาวคิวยาวตลอดเลยนะคะ ทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ มากินด้วยกันแซ่บเบอร์ค่ะ